เป็นเบอร์ทุกอย่าง
ข้อมาแน่วะสัน
พ่อไปเลย
ก็ซื้อไปสิคะซื้อมาเลยค่ะ30ใบค่ะ ทุกคนต้องเข้าใจนะคะว่าน้องเป็นคนถามมาต่อไปแม่รักไปไหนคะแม่รักพาน้องพักไปตัดผมค่ะเป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆเอ้าเป็นตัวของตัวเองประมาณนี้แหละค่ะน่ารักแล้ว
โอนผ่านวอลเล็ตได้ไหมครับ ได้ไหม
พี่ๆลูกพ่อเอ๊น่ารักอบอุ่นรัก
ลืมไปของหวานน่ะโอนเข้าเป
คือเลย 1,500 ได้ยินหมดแล้วเต้าว่าสัน
ของ เปของไอ้นั่นอ่ะเข้าของพีจีอ่ะ ใช่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่มันบอกว่า900เป็นมาลัยอ่ะ ได้หอมแดงเพิ่มอีก
ตั้งแต่ผ่านโอนเขาบอกว่า
อ่านเนี่ย อ่านเนี่ยแล้วล่ะอ่านแล้วก็บอกไปนั่ง
เดี๋ยวก่อนดิ
เป็นกำลังใจคนลดลงแล้วเร็วๆ หนูกับต้าวหยองอายุเท่ากันเด้อเอ่ยกล้วยว่าสัน พ่อไปไหนเต้าไปไหนพ่อไปไหน
ไม่รู้ครับ
เอา แม่โอนแล้วครับขอบคุณแม่ติ๋วเร็ว
ขอบคุณครับ
บอกแห้งๆนะลูก
ขอบคุณครับ
น้องไลฟ์อยู่คนเดียวน้องก็พูดไปยกเข้าไปบอกในห้องคนเดียวไปลูกไป ไปเร็วเอา เต้าอวยพรวันเกิดล่วงหน้าให้แม่อรวรรณหน่อย
เลย
เอาบอกลูก ศูนย์เด้
เอาเข้าลึกกว่านี้ไหม
ซื้อ หนึ่งใบคอไหมคะเลขบัญชีบัตรในเต้าเลขบัญชีขอใน
อ๋อมันจะมีวิธีใช่ไหมถ้ามันชนเพดานหมายถึงว่า
ข้อความเลยนะคะ
ใช่มันถึงแล้วไง
บ้านเต้าวายบีมี40ใบขอให้คอหาแม่อรวรรณได้ค่ะโอนมาเลยค่ะ โอนมาเลยก็โอนมาเลยสิคะ
ไม่เอา
คุณประภัสสรส่งดาวมา30ดวง
ไง แม่ไอ้นี่ไง
เต้าต้องฝึกขายบัตรกับพ่อ สู้ๆนะเต้า สู้ๆครับอาการเป็นยังไงบ้าง
เฟกอะไรที่เคยถาม
สู้ๆนะพี่สาวน้องชายขอให้ขายดีๆอย่าเขินเลยเต้าฝึกไว้ลูกจะได้เก่งแม่นล่ะ เต้าต้องเป็นไรอยู่คนเดียวถึงจะพูดเก่งไปลูกไป
เข้ายัง
เอาของหงแค่10 นาทีไป10 นาทีไป10 นาทียังออกมาเลย หือพี่น้องหืออย่างเดียวสั่นหัวอย่างเดียว
สองนี่
อย่าอาบน้ำดึกไรเด้อลูกเต้าเดี๋ยวบ่สบายคุยแน่เต้าเอ้ยว่าซั่น พูดหน่อยลูก
พูดแล้วครับ
อิวบอกกับ FC แน่เต้าฮะ มั่นใจเหรอลูกเก่งอยู่แล้วเต้าต้องไอจีว่าซั่น หนูอยู่กับพี่เบลก็พูดเก่งค่ะ ตอนนี้พี่เบลยังออกหน้าไลฟ์ไม่ได้นะคะ น้องเหนื่อย มาแล้วมาแล้ว
ยังรู้ คิดฮอดแม่ตี
ไม่
อีหยังไรสดตี
เรื่องจริง
ค่ะ ว่า กูชอบมากวนกูอย่าง
จากว่าแม่แม่นำผู้ชาย
เออเออเออ
เขามากวนแม่ให้อย่างลูก
บ่รู้แม่มือถือ
ขี้ฮอดแม่จี
บ่ครับโทรซื่อ
แต่มึงตายปะ
เย่
เอาไหนมาเนี่ย
ปาไปในไอจีสันคุณสมจิตว่า เจซีฟินแลนด์
จะขายจริง จะขายเพิ่นดี
ๆบ่แม่หน้าแม่คือกัน
อาบน้ำไหมลูก
นั่งครับ
น้ำเขามาอาบคุยว่าสัน
เออเออ
ดีของเขาไวดีอะของยี่ห้อหลุน
แคปหาจอแคปหาจอแล้ว
เพราะว่าจากที่ทำมาหลายยี่ห้อ มันไว ใช่
โอ้โห แม่สมิละ
อย่างลูก
บ่รู้ว่าแม่ตั้งกินหยัง
ฮะ
หนูกินไอ้นี่ไปแล้วนะลูกแจ่วฮ้อนไง จะกินอีกดิโอ้ยอ้วนเด้อลูกเด้อ
เดี๋ยวของถูก
แม่ย่างทูนค่ะมาดีค่ะ
ทีนี้
เขาคุณแดวถู
พอบ่นแล้วแล้วก็
สมิละแม่
เนี่ยย่าง40ส่วน
แม่ก็เลยแบบค่อยๆผ่อนมาไม่ค่อยนั่น แม่ก็เลยแม่บอกว่าแม่บอกว่าแม่รอแม่ก็จะโทรบอกว่ายังไงดีคะ
<laughs>
อ๋อคือ
ใต้บอกลาครับเนี่ยลูกครับเนี่ยละ
ไปเดียว คนรถแล้วน้องต้องเว้าแล้วน้องต้องเริ่มเว้าแล้ว ให้เว้าคนเดียวเด้อนั่งอยู่นี่แล้วเฝ้า
คนลดแล้วแบบไม่พูด แต่ไม่มันกดไม่ได้ ไม่รู้ อยู่ที่เขาหา
เขาบ่ได้เทือนเกี่ยวน้ำไว้เนาะเขาอยากไปกินน้ำก็เชิญก่อนเลย
ทำไมมีแค่ครึ่งขีดอ่ะ
ไม่ ไปซ่อน แม่รู้
เอากดเลยลูกน้ำอ่ะ ในตู้เย็นอ่ะ
แล้วเราจะเซอร์ไพรส์แม่ว่าไงแม่กำลังหิว
ก็มีสูตรไหน
ค่อยเซอร์ไพรส์ออสเลย
แม่คะ มีคนมารอแม่แล้ว
ไม่ ให้เขาไปอยู่ในห้องพ่อหยองดีกว่า เขาไปอยู่ในห้องหยองจะบอกแม่ไปหา
หนูเรือเครื่อง
ไปอยู่
ไม่แล้วก็จะได้บอกแม่ว่าแม่คะไปเอา
ก็อยู่ในห้อง
ที่ตรวจมาไม่เลือดเป็นคนเจาะเลือด
ตรวจคันก็เลยลูก
ก็เอา
บ้าน YB โอนแล้วนะครับโอนแล้วเหรอคะพี่บ้าน YB
โอนให้ค่ะ
แม่คะแม่ดูบ้าน YB หน่อยเขาบอกว่าเขาโอนแล้ว มีเฟซแม่อรวรรณไหมโอนแล้วใช่ไหมคะ
จริงเลยลูกรอดตายแล้ว
มีเฟซอยู่บ่
จะรีบเข้าไหนคะ
มีเฟซแม่อรวรรณอยู่ติ มีบ่
ไม่อะครับ
มีบ่
ไม่มีครับ
ไม่มี อย่าแอบมองจอบเพิ่ง
พ่อไปไหนอะ
พ่ออยู่ในห้อง
จอบเพิ่งยังลูกวะท่าน เต้าไปอาบน้ำลูกจะได้สดชื่น
ทำงาน
เมื่อยน้ำลูกแต่ก็หาคือเก่าแล้วท่าน
ไม่ง่วงเลยนี่ลูก
อืม
อย่างเวลามีคนให้กำลังใจหนูก็ว่างบอกลูกมือไหว้บอกว่าขอบคุณครับ
ก็ให้พ่อเปิดไวไฟให้สิพ่ออยู่
โอ้ยเนาะ
เน็ตบ้านพี่พักอะไรเนี่ย
แม่พ่อบอกให้ไปหาอยู่ในห้องหนู
เน็ตก็มีอยู่ในลูก ไปถามน่ะถาม
ไม่ไวมี40ใบโอนแล้วค่ะพอเลยค่ะแม่อรวรรณ
น่าหนูจะไปนอนห้องฝั่ง
โอ้เน็ตไม่ถึง
Happy birthday แม่ด้วยนะคะล่วงหน้าค่ะ
ใคร
นี่ไงแม่อรวรรณ
นี้ EDM
ครับ
เอาดู
ครับรถแม่รักครับ สวย
อืม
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 ผมพัฒนาพวกของมันว่า เอ้านี่คือของ
ใช่ไม่ใช่
ดูแม่แกจะอันนี้นะมองคอเออคอไปเลย วันเกิดแม่ล่วงหน้าก็ได้เพราะว่าแม่เกิดวันที่6พ่อเกิดวันที่5เนาะ
สวัสดีครับ
บอกดีๆเด้อ อันนี้กำลังโทรหาแม่อรวรรณนะคะทุกคน ขอบคุณดาวแม่ด้วยขอบคุณบัตรแม่ด้วยบัตรฟรีแม่ก็เยอะดาวแม่ก็เยอะ
เฮ้ยไป
พูดไม่เป็น
ขอบคุณค่ะขอบคุณแม่ด้วยครับ
เห็นรถไง
เป็นบัตรเนี่ยนะครับ
เอา
ขอบคุณดาวแม่น้ำ
<laughs> ขอบคุณดาวแม่ด้วยนะครับ
<laughs>
ใช่ไหม ไม่เห็น
อะไรคะแม่
แม่ว่าแต่อ้อมมา
ไม่ใช่ค่ะ
ลูกชายโจ๊กแม่มาสวัสดีลูกสวัสดีค่ะ
แม่สวัสดีค่ะ
เนี่ยพูดไม่เป็น
ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
แม่ว่าใช่นะ
ไปพรวันเกิดแม่มีความสุข
ใช่
ใช่แล้วออกไปไหน
มากๆสุขภาพร่างกายแข็ง
ขอให้แม่
ทำไมแกจะก็ไม่
แรง
มีความ
เห็น
อ้าวเหรอสวัสดีสวัสดีค่ะ
สุขมากๆนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
แม่จำทะเบียนรถผิดหรือเปล่าคะ
อ้าวเหรอคะ
Happy Birthday นะครับ
ยังไม่ได้ลุกไปไหนเลยค่ะแม่
อ้าวเหรอป้าเหรอบอกว่าผ่านหน้าบ้านเราอยู่ว่างั้น
ใครนะคะ
สงสัยจำคนผิดหรือเปล่า
ป้าบอกเหรอคะ
ขอบคุณครับ
ใช่
จำคนผิดแล้ว
ครับ
แต่อ้อจะมาได้ยังไงเมื่อกี้ยังคอคุยกันอยู่ในห้อง
อ้าวเหรอคะ
ไม่อยู่คนเดียวเหรอครับ
กินข้าวหรือยัง กินข้าวไปถามแม่กินข้าวไป
สงสัยจำผิดเหรอไปคิดว่า แม่ไม่มองแม่
แม่
อยู่ดึกจังทำอะไรอยู่ครับ
รับลูกขนาดจำทะเบียนรถ
อันนี้กำลังคุยกับแม่อรวรรณนะคะ
แม่อุตส่าห์ว่าจะออกแม่เอามาเซอร์ไพรส์แน่เลยว่าจะพาเขาไก่ออกมา
เซอร์ไพรส์แม่ก็เลยต้องโดนเซอร์ไพรส์กลับ
ใช่
โถ่เอ้ย
สุดท้ายแม่หน้าแตกเลยแม่นึกว่าจะออกมา เห็นทะเบียนรถไงว่า สีเดียวกันด้วยนะคะ
แม่คะไอ แม่ไปด
ไม่อยู่จังหวัดอะไร
ูของขวัญให้พ่อให้หน่อยค่ะในห้องน้อง
ไม่อยู่จังหวัด
ของขวัญ
ในห้องลูกอะค่ะ ของขวัญให้พ่อ
อ๋อ
จะเอาไปไหม
พ่ออยู่ไหนแล้วคะ
ที่ว่าต่างประเทศเขาส่งมาให้
น่าจะอยู่ในห้องนะคะแกทำอะไรคะ
ใครก็ถามพ่อเขาไปนอนแล้ว
แม่
แกง่วง
เอ้ามีโค้งยังไงเนี่ยไม่จะเขาโค้งละพันไหม
อยู่ไหมคะ พ่อหลับ คน
โอ้ พ่อหลับ
ที่
เราเลยโดนพ่อเซอร์ไพรส์
ให้ไปกินด้วย ไม่
ไม่เอาไว้ในนั้น ไม่
ครับ
นี่
ขอบคุณครับขอบคุณแม่นะครับ
เป็นของกิน
เอวไก่ให้น้องสิลูก
ไม่หนูยังไม่หายเหรอ
ยัง
หนูต้องกินอีกอ่ะมันจะหาย
แม่อรวรรณน่ารักกับเต้ามาก
หายไม่กินโดด
เมื่อกี้น้องคอไปแล้วนะคะแล้วก็วางแล้วนะคะ
เอวไก่ไหมน้องไป
วางแล้วอวยพรแม่ล่วงหน้าแล้วนะคะทุกคนค่ะ
เอวไก่
ขอบคุณบ้าน YB ด้วยเด้
แม่คะ อยู่ในห้องน้องเก้าค่ะ
อ
ของให้พ่อไปค่ะ
พ่อนอน จะให้
ไป
ไม่แม่ไปดู
เราแค่นี้แหละเนาะน้องเหนื่อยแล้ว
ก็จะไปซ้อม
อ่ะไปบ๊ายบายพี่ๆแฟนคลับก่อนบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้ครับ
เจอกันพรุ่งนี้ครับ
อ่ะสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
พรุ่งนี้ ตาออก